สวัสดีค่ะ พบกับคำแก้วค่ะ ในช่องเขยอีสานใต้ วันนี้มาพบกันในคลิปนี้ก็คือคำแก้วอยากเล่าความฝันค่ะ ความฝันที่คำแก้วจะเล่าก็คือเพิ่งฝันเมื่อคืนเองสดๆร้อนๆเนาะค่ะ เมื่อคืนที่ผ่านมาเนาะค่ะ ก็เลยคิดว่ามันมีตัวเลขมาเกี่ยวข้องอยู่ ก็เลยอยากจะเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟัง เป็นเพียงแค่แนวทางค่ะ ท่านผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ ก็มีบางงวดที่ฟลุกออกก็มีบางงวดก็ไม่ออกเนาะค่ะ ก็ ก็ไม่แน่ค่ะ งวดนี้อาจจะออกก็ได้หรือยังไงก็ไม่รู้ได้เนาะค่ะ แต่ว่าอยากจะเล่า ก็มีท่านผู้ชมบางท่านก็คอมเมนต์มาอยู่ว่าเขยอีสานใต้กับคำแก้วฝันหรือยังค่ะ ก็เขยอีสานใต้ก็ได้เล่าความฝันของตัวเองไปแล้ว
ครับ
ค่ะ ก็คือเขาตีความฝันว่าได้หามศพเนาะ ก็คือสี่สี่หนึ่ง บังเอิญเลขต่างประเทศเมื่อวานนี้มันออก ห้าสี่หนึ่ง มีท่านผู้ชมบางท่านมาตีเลขให้ห้าสี่หนึ่งเหมือนกัน ค่ะ ห้าสี่หนึ่ง สี่ห้าหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
หาม หามก็ห้า
ค่ะ ก็ แล้วแต่คนตีเนาะค่ะ แต่ว่าเสียดายมันออกเลขต่างประเทศแล้วค่ะ ก็ยังเหลือแต่เลขที่เขาเห็นที่ฝาโลงที่มันยังไม่ออกเนาะ
ครับ
ค่ะ ก็คือเลขอะไรนะพี่
ห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ดค่ะ เลขนั้นยังไม่ออกเนาะค่ะ ก็ ไอ้สี่หนึ่งนั้นออกไปแล้วค่ะ ก็ยังเหลือห้าหกเจ็ดค่ะ ก็ พิจารณาเพื่อเป็นแนวทาง แต่ก็ไม่เกี่ยวกันหรอกค่ะ เลขต่างประเทศก็ต่างประเทศเนาะ เลขรัฐบาลไทยก็อาจจะมาอีกได้ ไม่ว่าเลขของฝันของใครก็แล้วแต่เนาะ บังเอิญมันไปออกเลขต่างประเทศก็ ดีใจด้วย เหมือนเมื่อกี้แม่มัจฉาให้เลขฝันมาเนาะ ก็ไปออกต่างประเทศก็มี เอฟ ซี หลายท่านเขาถูกเลขฝาก ค่าขนมค่าอะไรมาอยู่ คำแก้วก็ขอบคุณมากๆที่เมตตาคนเล่าฝันเนาะค่ะ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาเอาก็แล้วกันว่าจะ ไปเสี่ยงโชค แบบไหนค่ะ ฝันคำแก้วเนาะค่ะ เล่าเลยเนาะ ก็คำแก้วฝันว่า ไปสถานที่แห่งหนึ่งเนาะค่ะ ก็เหมือน ไม่แน่ใจว่าไปทำอะไรกัน แต่ว่า ใส่เสื้อสีขาว ใส่กางเกงขายาวแล้วก็ใส่เสื้อสีขาวเนาะ ก็เห็นคนอื่นในความฝันก็ใส่เสื้อสีขาวเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าไปอะไรกันเนาะ สักพักหนึ่งก็เหมือนยืนอยู่ ยืนรอใครสักอย่างหนึ่งยืนอยู่ค่ะ แล้วก็เหมือนเห็นรถสีแดง รถกระบะสีแดง ถอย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 มาเนาะ ถอยมาปุ๊บก็บอกว่าหยุด ก็พยายามยกมือขึ้นบอกว่าอย่าคนอยู่ตรงนี้ แต่ตัวเองไม่หลบนะคะ ไปบอกให้เขาหยุด แต่ตัวเองไม่หลบไม่หนี รถก็ชน ชนเข้า ตุ้ม ชนตัวเองเนาะ ก็เหมือนเราล้มลง แล้วก็เหมือนกระบะรถน่ะ มันคล่อมเราไว้ อ่า เราคล่อมเราไว้ปุ๊บ เราก็ตะเกียกตะกายลุกขึ้นมาก็เจ็บนะคะ ลุกขึ้นมาก็บอกว่า โอ๊ย ขับรถยังไงไม่ดู มายืนหลังรถแล้วก็ด่าออกไปอย่างนี้ สักพักหนึ่งรถก็ถอยตุ้มมาอีก เอ้า เราก็ตกลงไปที่เดิมก็คือใต้กระบะรถ เราก็ตะเกียกตะกายมาอีกครั้งที่สาม เราก็เลยบอกว่าโหขับรถอย่างนี้เดี๋ยวเธอ เขาพูดแค่อย่างนี้เนาะเหมือนด่าให้เขาโมโหให้เขาอะที่เขาถอยใส่เราอะ พักหนึ่งมันก็ชนอีกเป็นครั้งที่สาม ชนอีกเป็นครั้งที่สามแล้วก็เราก็ตะเกียกตะกายมาแล้วทีนี้เราก็ตะเกียกตะกายเหมือนเราอยู่ใต้ท้องรถเนาะตะเกียกตะกายมาปุ๊บเราก็มาจับถูกทะเบียนรถพอดีเราก็มอง เราเห็นเลขเห็นเลขแล้วเนาะค่ะก็ รถน่ะเป็นรถสีแดงรถกระบะคันเก่าสีแดง ในฝันเรารู้ด้วยว่ารถคันนี้เป็นรถของใครค่ะเราก็รู้อยู่แล้วทีนี้ก็ ตะเกียกตะกายมาได้ก็เจ็บมากแต่ว่าไม่เห็นตัวเองมีเลือดมีอะไรนะคะแต่เจ็บก็เลย ไปว่า จะไปว่าคนขับว่าทำไมถึงถอยชนเราทำไมถึงไม่ดูไปดูไม่มีคนขับ ในรถเนาะค่ะไม่ไม่เห็นมีใครอาจจะลงไปตอนไหนแล้วหรือยังไงก็ก็ไม่รู้เหมือนกันหรือไม่มีคนขับตั้งแต่แรกก็ไม่รู้เพราะว่ามันเป็นการถอยเนาะ ไม่เห็นใครจะด่าก็เลยไม่รู้จะด่าใครไม่รู้จะโมโหยังไง สรุปแล้วก็ฝันว่าถูกรถถอยชน ค่ะแล้วก็เห็นทะเบียนรถ พอเห็นทะเบียนรถปุ๊บก็
ยังไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจตอนเช้าก็
ตื่นขึ้น
เช็ดไปหาเพื่อนเป็นเป็นรถของพ่อเพื่อน เพื่อนก็บอกทะเบียนรถมาเพื่อนก็บอกว่าทะเบียนรถนี้นี่นี่อ๋อ ใช่เหรอก็ยังไม่ไม่เชื่ออีกเนาะค่ะก็ไม่เชื่อว่าจะมีรถทะเบียนลักษณะอย่างนี้เนาะก็เลย เมื่อกี้ค่ะก่อนจะเล่าฝันพาเขยอีสานใต้ขับรถไปวน
ไปดูที่บ้านเขาเลย
รถรถก็ยังจอดอยู่ที่เดิมเนาะค่ะคันเก่าสีแดงก็ทะเบียนก็หกสี่หนึ่งสาม ค่ะที่ที่พยายามถามเจ้าของรถที่พยายามวนไปดูเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เลขหนึ่งสามมันออกยาก <laughs> ที่เราเห็นในฝันมันเลขหกสี่หนึ่งสามมันออกมันมันเป็นเลขที่เหมือนแบบมันออกยากนานๆมันจะออกสักทีนึงเนาะเออทำไมเราถึงฝันเห็นเลขนี้ก็แปลกมากค่ะแต่ก็มันเป็นเลขทะเบียนรถเนาะมีเลขหกเลขสี่เลขหนึ่งเลขสามเรียงกันเป็นเลขสี่ตัวเลขหกก็กันเลขเก้าด้วยค่ะและทีนี้ถ้าจะให้คำแก้วตีเลขก็จะต้องตีเอาอายุตัวเองด้วยเพราะว่ารถนะมันถอยชนเนาะ
อืม
ถอยชนตัวเองแล้วก็รู้สึกเจ็บด้วยนะคะในความฝันรู้สึกถึงแรงปะทะที่รถชนเราได้เลย รู้เลยในฝันนะคะก็คือเราเจ็บเรากระเด็นเราเราก็หมอบตกลงไปอยู่ใต้ท้ายรถเนาะค่ะก็ อายุตัวเองก็สี่สิบสามย่างสี่สิบสี่ค่ะยังไม่ถึงสี่สิบสี่นะคะเป็นช่วงระหว่างสี่สิบสามถึงสี่สิบสี่เนาะ
เกิดวันที่
เกิด เกิดวันที่ยี่สิบสามพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สองห้าสองห้า ค่ะตัวเลขคำแก้วก็ไม่รู้จะตีเป็นเลขไหนเนาะแต่รถมันถอย อาจจะลงสักแต้มหนึ่งก็ได้ หนึ่งสามอาจจะเป็นหนึ่งสองก็ได้อันนี้แค่ข้อสันนิษฐานเนาะค่ะก็คือหกสี่หนึ่งสามทะเบียนรถอาจจะเป็นเก้าสี่หนึ่งสามก็ได้ค่ะหรือใครจะเอาเป็นหกสี่หนึ่ง สี่หนึ่งสามแบบนี้ก็ได้ค่ะมันเป็นเลขสี่ตัวอาจจะจับสามคู่หน้าสามคู่หลัง
หรือว่าหกหนึ่งสามก็ได้
ใช่ค่ะหกหนึ่งสามหรือจะเอาเป็น หกสี่ เก้าสี่ หนึ่งสาม สามหนึ่ง อย่างนี้ก็ได้ ค่ะแล้วก็อายุคำแก้วก็สี่สิบสามย่างสี่สิบสี่ เกิดสองห้าสองห้าเพราะ เกิดขึ้นกับตัวเองก็น่าจะเกี่ยวกับตัวเองด้วยค่ะอันนี้เป็นฝันงวดหนึ่งธันวาคมหกแปด
สี่สี่ก็ระวังสี่สองด้วย
ค่ะก็มีประมาณนี้
ครับ
ค่ะก็ ไม่ ฝันแปลกๆเนาะค่ะแต่ว่าเราไม่ได้เป็นอะไรมากนะในความฝันยังลุกมาโมโหมากจะตามหาคนขับเพื่อที่จะด่าเขาอยู่แต่ไม่เห็นไม่มีคนขับน่าจะไม่มีคนขับตั้งแต่แรกละค่ะก็คือคำแก้วยืนท้ายกระบะรถแล้วทีนี้ รถมันชนปุ๊บเราก็ล้ม ล้มปุ๊บรถมันก็ยังถอยมาคล่อมเราได้ค่ะ รถก็ยังถอยมาคล่อมคำแก้วได้เนาะค่ะก็แปลว่า เหมือนในฝันเนาะเหมือนรถมันพุ่งเข้าหาเลย รถสีแดงเลยนะคะรถน่ะสีแดง จอดอยู่ก็สีแดงเป็นรถคันเก่าสีแดงนานแล้วรถคันนี้คำแก้วเคยขึ้นสมัยคำแก้วเป็นนักเรียน รถคันนี้นะคะเคยขึ้นหลายรอบอยู่เป็นรถของพ่อเพื่อนพ่อเพื่อนเขาเป็นคุณครู ค่ะก็เวลาไปไหนมาไหนคุณครูก็จะเอารถพาเด็กไปรถคันนี้ก็ได้ขึ้นหลายครั้งอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะเป็นครั้งแรกที่เคยฝันเห็น
รถคันนี้น่าจะปลดเกษียณแล้ว
ค่ะแต่ก็เห็นคุณครูเขาขับเรื่อยๆอยู่มันยังยังขับไปได้แต่ไปได้ไม่ไกลเนาะค่ะ
ครับ ใช่
นานมากแล้วตั้งแต่คำแก้วเด็กเนาะจนทุกวันนี้ก็สี่สิบสามปีแล้วเนาะค่ะ สีแดงมันก็ยังชัดอยู่มันสีแดงเนาะแปลกตรงที่ถูกรถสีแดง ถอยชนเนาะค่ะก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางเนาะอันนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะแม่นหรือเปล่าแต่ก็ อยากเล่าค่ะอยากเล่าเป็นตัวเองทำเกี่ยวกับความฝันตัวเลขด้วยเนาะก็เลยอยากเล่าให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมค่ะ ก็หลังจากนี้ไปช่องเขยอีสานใต้ก็
ตามโค้งสุดท้าย
จะตามโค้งสุดท้ายของคนที่เขาฝันแม่นหลายๆท่าน มาแล้วค่ะก็บางท่านก็ยังไม่ฝันก็เดี๋ยวรอไปใหม่จนกว่าเขาจะฝันเนาะค่ะบางทีไปถามมาแล้วก็ยังไม่ได้แต่จะถามจนกว่าจะได้ค่ะเพราะเขาอาจจะฝันแม่นโค้งสุดท้ายเนาะ ค่ะแล้วก็แม่บัวงวดนี้ยังไม่ได้สักคลิปเลยเพราะว่าคุณแม่ติดงานศพพี่สาวก็วันนี้ก็ไปก็เขาเพิ่งเผาคุณแม่ก็ภารกิจเยอะเนาะงานศพพี่สาวเนาะก็เดี๋ยวรอดูคำแก้วจะไปใกล้ๆเลขออกแล้วก็ หลายท่านที่ถามมา หาคุณยายหนุ่มก็ยังไม่ได้ไปถามเลยค่ะเดี๋ยวจะไปถามว่าคุณยายฝันหรือยังโค้งสุดท้ายเนาะจะตามจนกว่าจะครบจนกว่าเลขจะออกก็ฝากท่านผู้ชมติดตามรับชมส่วนที่บอกว่าจะขอไปดูเลขฝันของหลวงตาวัดป่า งวดนี้ไปสองรอบแล้วหลวงตายังไม่ฝันงวดนี้น่าจะไม่ได้ ค่ะน่าจะไม่ได้เพราะว่าช่วงจากนี้ไปเลขจะออกเราขอตามคนที่ฝันแม่นค่ะหลวงตาก็ตัดทิ้งไปงวดนี้เนาะไปสองครั้งเลยไปในป่า <laughs> ป่าลึกมาก็เห่า หลวงตาอยู่ในป่า หมาก็เห่าไปสองรอบแล้วก็ยังยังไม่ได้ความฝันเนาะค่ะก็ จะติดตามให้ในงวดต่อๆไปค่ะแล้วก็ เลขศาลปู่ตาจำปนวงค่ะก็จะขอก็ไปขอแล้วเดี๋ยวลงคลิปให้เหมือนเดิมค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะขอให้ถูกหวยรวยเงินเนาะค่ะถ้าใครที่เป็น เอฟ ซี ช่องเขยอีสานใต้หรือทุกๆคนค่ะไม่ได้เป็น เอฟ ซี ก็ช่างประสบปัญหาตอนนี้ก็คือน้ำท่วมเนาะก็ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตไปในเร็ววันเนาะค่ะส่งกำลังใจให้แล้วใครที่ประสบปัญหา
ครับ
หนาวเย็นก็รักษาสุขภาพด้วยค่ะเดี๋ยวเจ็บป่วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับ